ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานค่ะก่อนอื่นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ค่ะเทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนนะคะ ก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะและจากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมริบบิ้นค่ะจำนวน4คู่นะคะ แต่ละคู่ก็จะมีความยาวคู่ละ85 เซนติเมตรถึง90 เซนติเมตรนะคะ และจากนั้นค่ะเราก็จะพับครึ่งค่ะ โดยเราก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณ1นิ้วนะคะ ค่ะเมื่อเราพับครึ่งแล้วนะคะ เทคนิคต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐาน4ค่ะ เราจะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ เราจะเน้นนะคะหยิบนะคะริบบิ้นเป็นคู่นะคะ โดยเราจะหยิบเส้นสีขาวขึ้นด้านบนค่ะ ส่วนเส้นที่เป็นกากเพชรนะคะ เราจะเอาเข้าไปด้านในค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราหยิบคู่ที่1ขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นคู่ที่2ค่ะ มาประกบกับคู่ที่1ค่ะ และตามด้วยนะคะ คู่ที่3ค่ะ มาประกบกับคู่ที่2ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อคู่ที่3มาประกบกับคู่ที่2แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราจะหยิบคู่ที่4นะคะ ในส่วนที่เราพับครึ่งค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วก็คล้อง คู่ที่3ค่ะ ประมาณนี้แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ฐาน4ค่ะ เมื่อเราได้ฐาน4แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐาน8ค่ะ เราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้พับเฉียงไปทางด้านขวามือนะคะ เราก็จะไล่พับไปครบทั้งหมด4เส้นค่ะ และเส้นที่4นะคะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ ค่ะ เมื่อเส้นที่4เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วนะคะ เราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ฐาน8นะคะ เมื่อเราได้ฐาน8แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มทำฐานลูกส้มค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้นะคะ ขึ้นมาค่ะ ค่ะ หรือคู่ใดก่อนขึ้นมา จากนั้นคู่ที่2เราจะไล่ไปทางขวามือมาประกบกับคู่ที่1ค่ะ และคู่ที่3ค่ะ มาประกบกับคู่ที่2ค่ะ และคู่ที่4ค่ะ มาประกบกับคู่ที่3ค่ะ จากนั้นสังเกตว่าด้านบนจะมี4คู่นะคะ เราจะหยิบคู่แรกค่ะวางลงไปด้านล่าง คู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และคู่ที่2ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่างนะคะ และก็คู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และคู่ที่3นะคะเราก็จะวางลงไปด้านล่าง และก็คู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และคู่ที่4ค่ะเราก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็คู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ หรือคู่แรกค่ะ วางลงไปด้านล่างนะคะ คู่ที่2ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วก็คล้องเส้นแรกประมาณนี้ค่ะ และคู่ที่3ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะโผล่ในห่วงที่2ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และคู่ที่4นะคะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ และโผล่ในห่วงที่3ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นนะคะ เราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันแต่ละด้านค่ะ โดยใช้มือด้านซ้ายช่วยประคองไว้นะคะ ค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นแต่ละด้านเข้าหากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ และเราก็จะเริ่มทำการสอดเก็บนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะทำการสอดเก็บนะคะ เราค่อยๆดึงริบบิ้นแต่ละด้านเข้าหากันก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้นะคะ ที่อยู่ฝั่งด้านในค่ะ เราจะวางทับไปทางด้านหน้านะคะ โดยเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และเส้นที่2นะคะ เราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ วางทับไปเรื่อยๆนะคะจนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ3คู่ค่ะ หรือ3เส้นนะคะ ค่ะ เมื่อเราสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ3คู่นะคะ เราก็จะหยิบคู่แรกค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ และคู่ที่2ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วโผล่ในห่วงที่2ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ และคู่ที่3นะคะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ และโผล่ในห่วงที่3ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มสอดเก็บค่ะ โดยเราก็จะเลือกหยิบคู่ใดก่อนก็ได้นะคะ สอดไปทางด้านหน้าค่ะ โดยเราก็จะเป็นระยะห่างประมาณ3เส้นค่ะ จากนั้นคู่ที่2นะคะ เราก็จะไล่สอดทำซ้ำไปทางด้านขวามือค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมด8คู่ค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดริบบิ้นจนครบทั้งหมด8คู่แล้วนะคะเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะและเราก็จะเริ่มทำกลีบนะคะด้านบนรอบแรกค่ะ ค่ะตัวอย่างในการทำกลีบด้านบนก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะจากนั้นเราก็จะเลือกหยิบคู่ใดคู่หนึ่งค่ะขึ้นมานะคะจากนั้นค่ะเราจะผลักริบบิ้นออกมาด้านนอกแล้วก็ผลักออกมาด้านนอกอีกรอบหนึ่งค่ะใช้ปลายสอดใต้เส้นที่เราหยิบนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะแล้วก็จะได้ลักษณะกลีบคู่แรกนะคะ และจากนั้นค่ะคู่ที่2เราก็จะไล่วนทำนะคะไปทางด้านซ้ายมือค่ะหยิบริบบิ้นขึ้นมาค่ะแล้วเราก็จะผลักออกมาด้านนอกนะคะแล้วก็ผลักอีกรอบนึงค่ะแล้วก็สอดนะคะใต้เส้นที่เราหยิบค่ะ เขาจะโผล่เข้าไปด้านในนะคะแล้วก็สอดใต้เส้นที่เราหยิบค่ะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะแล้วก็เรียงริบบิ้นประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นคู่ที่3ค่ะเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะผลักริบบิ้นออกมาด้านนอกเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ คล้องริบบิ้นตามเส้นที่2นะคะแล้วก็ใช้ปลายสอดใต้เส้นที่เราหยิบค่ะโอเคค่ะเราก็จะไล่วนนะคะทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบทั้งหมด8คู่ค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่ทำกีบมาจนครบทั้งหมด8คู่แล้วนะคะเราก็จะได้นะคะกีบนะคะรอบแรกค่ะตามตัวอย่างจากนั้นนะคะเราก็จะไล่ดึงนะคะแต่ละด้านเข้าหากันค่ะ เทคนิคในการไล่ดึงนะคะเราก็จะ ไล่ดึงนะคะ ตาม ลำดับนะคะแต่ละเส้นค่ะ ใช้มือด้านซ้ายกดด้านบนไว้นิดนึงนะคะแล้วก็ไล่ดึงด้านล่างค่ะให้เข้าหากันนะคะเราก็จะได้ลักษณะกลีบด้านบนรอบแรกประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะเมื่อเราไล่ดึงแต่ละกลีบเข้าหากันแล้วนะคะเราก็จะได้กลีบรอบแรกประมาณนี้ค่ะและจากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบข้างค่ะตามตัวอย่างเลยนะคะ ค่ะเทคนิคในการทำกลีบรอบข้างตามตัวอย่างก็จะประมาณนี้ค่ะเราก็จะเริ่มทำรอบแรกนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นสีขาวค่ะขึ้นมาแล้วก็ม้วนเข้าไปด้านในค่ะประมาณนี้ใช้ปลายสอดใต้เส้นด้านหน้าค่ะแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ โอเคค่ะเมื่อเราได้เส้นแรกแล้วนะคะเส้นที่2ค่ะเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะหยิบริบบิ้นขึ้นมาค่ะแล้วก็ม้วนเข้าไปด้านในค่ะใช้ปลายสอดใต้เส้นถัดไปค่ะเราก็จะไล่วนนะคะทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่ทำกลีบรอบแรกจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะเราก็จัดกลีบแต่ละด้านเข้าหากันค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบที่2ค่ะโดยเราจะหยิบเส้นสีม่วงนะคะ โอเคค่ะตัวอย่างในการทำกลีบรอบที่2นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะเราจะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้นะคะขึ้นมาค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะม้วนออกมาด้านนอกค่ะ1รอบประมาณนี้ค่ะใช้ปลายม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะแล้วก็ใช้ปลายข้าม ไป1เส้นนะคะสอดใต้เส้นที่เราข้ามค่ะแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเส้นที่2ค่ะเราก็จะไล่ไปทางขวามือค่ะม้วนริบบิ้นออกมาด้านนอก1รอบค่ะใช้ปลายโค้งเข้าไปด้านในค่ะข้ามไป1กลีบค่ะสอดใต้กลีบที่เราข้ามนะคะโอเคค่ะเราก็จะวนทำซ้ำนะคะไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบจนครบทั้งหมด 8 เส้นนะคะ เส้นที่ 8 เราจะสอดเข้าไปด้านในของกลีบแรกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เมื่อเราทำครบทั้งหมด 8 ด้านแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราจัดกลีบได้แล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้นะคะ พับไปด้านหน้าค่ะ ให้พอดีกับเส้นนั้นนะคะ แล้วก็ตัดในส่วนที่เหลือออกค่ะ แล้วใช้ปลายสอดใต้เส้นที่เราหยิบค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้น เส้นที่2หรือคู่ที่2เราจะไล่ไปทางด้านซ้ายมือนะคะทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเพื่อนๆคนใดเข้ามาชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากนะคะ กดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ